เมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีที่แล้ว ระบบสุริยะถือกำเนิดขึ้นจากกลุ่มฝุ่นและแก๊สในอวกาศที่เรียกว่าเนบิวลาสุริยะ สสารค่อยๆรวมตัวกันจนมีความหนาแน่นมากขึ้น บริเวณที่มีความหนาแน่นสูงสุดจะกลายเป็นศูนย์กลางของระบบ อิทธิพลแรงโน้มถ่วงจากศูนย์กลางส่งผลให้สสารโดยรอบถูกดึงดูดเข้าสู่บริเวณดังกล่าว และก่อตัวเป็นจานสสารหมุนวนขนาดใหญ่ที่คอยป้อนมวลสารเข้าสู่ใจกลาง เรียกระยะนี้ว่าดวงอาทิตย์ก่อนเกิด กระบวนการดึงดูดสสารยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ดาวเคราะห์เริ่มก่อตัวจากหินและฝุ่นบริเวณจานที่เริ่มชนและรวมตัวกันเอง เกิดเป็นก้อนหินหรือก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ซึ่งเป็นระบบขนาดเล็กที่ค่อยๆดึงดูดมวลสารเข้าหาตัวเองเช่นกัน บริเวณใจกลางของระบบมีความร้อนและพลังงานสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้สสารที่อยู่ใกล้กับบริเวณดังกล่าวมีเพียงวัตถุประเภทหินและเหล็กที่ยังสามารถคงสภาพอยู่ได้ ซึ่งก่อตัวเป็นดาวเคราะห์หินที่รู้จักกันในปัจจุบัน ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ส่วนตำแหน่งที่อยู่ห่างไกลออกไปจะเต็มไปด้วยสสารจำพวกแก๊ส น้ำแข็งและน้ำแข็งมีเทน ที่ก่อตัวเป็นดาวเคราะห์แก๊สยักษ์ ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน เมื่อใจกลางของระบบมีอุณหภูมิและความหนาแน่นสูงพอที่ไฮโดรเจนสามารถหลอมรวมเป็นฮีเลียม เกิดพลังงานมหาศาลขึ้นที่ใจกลางเรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ปฏิกิริยาดังกล่าวสร้างแรงผลักที่ต้านแรงยุบตัวเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเกิดสภาวะสมดุลระหว่างแรงทั้งสอง จึงเกิดเป็นดวงอาทิตย์ที่มีสภาพคงที่จนถึงปัจจุบัน เมื่อโปรโตสตาร์ก่อตัวขึ้นที่ใจกลางของกลุ่มเมฆที่หนาแน่นและร้อน ส่วนที่เหลือของเมฆที่ประกอบด้วยสสารประมาณ 0.1% ซึ่งประกอบด้วยก๊าซและฝุ่นที่อยู่กันอย่างหนาแน่น จะก่อตัวเป็นแผ่นดิสก์หมุนอยู่รอบๆโปรโตสตาร์เรียกว่าเนบิวลาสุริยะ ภายในเนบิวลาสุริยะมีอุณหภูมิต่ำกว่า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอนุภาคฝุ่นและอนุภาคน้ำแข็งในก๊าซที่กำลังเคลื่อนที่ บางครั้งชนกันและรวมตัวกันเป็นก้อนด้วยแรงโน้มถ่วงทำให้อนุภาคขนาดเล็กเหล่านี้ก่อตัวเป็นร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กระบวนการนี้เรียกว่าการสะสมตัวของแกนกลาง ด้วยวิธีนี้นี่เองดาวเคราะห์และดวงจันทร์ ดาวเคราะห์น้อย ดาวหางจึงถูกสร้างขึ้น ลมสุริยะจะกวาดเอาธาตุไฮโดรเจนและฮีเลียมที่มีน้ำหนักเบาออกไปไกลจากดวงอาทิตย์จนเหลือเพียงวัสดุโลหะและหินที่มีน้ำหนักมากเพื่อสร้างดาวเคราะห์ชั้นในหรือดาวเคราะห์บกเช่นโลก ดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวอังคาร ส่วนก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมที่มีน้ำหนักเบาถูกพัดออกไปไกลจากดวงอาทิตย์จะรวมตัวกันเป็นดาวก๊าซยักษ์เช่นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ชิ้นส่วนขนาดเล็กอื่นๆที่เหลืออยู่ที่ไม่สามารถรวมกันเป็นดาวเคราะห์ได้ก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์น้อย ดาวหางและดวงจันทร์ขนาดเล็ก โดยทั่วไปแล้วดาวเคราะห์ของระบบสุริยะสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท โดยพิจารณาจากองค์ประกอบของมัน ประเภทแรกคือดาวเคราะห์บกหรือบางครั้งเรียกว่าดาวเคราะห์หินหรือดาวเคราะห์ชั้นใน เป็นดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และแถบดาวเคราะห์น้อย เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กและมีมวลน้อย ซึ่งได้แก่โลก ดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวอังคาร ดาวเคราะห์บกทั้งหมดในระบบสุริยะมีโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกัน คือมีแกนกลางเป็นโลหะซึ่งส่วนใหญ่เป็นเหล็กที่ล้อมรอบด้วยแมนเทิลซิลิเกตและมีพื้นผิวเป็นของแข็ง ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์หินที่เล็กที่สุดและใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่มีดวงจันทร์ ดาวพุธประกอบด้วยโลหะประมาณ 70% และวัสดุซิลิเกต 30% โดยมีแกนกลางเป็นเหล็ก เป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาแน่นสูงเป็นอันดับ2ในระบบสุริยะรองจากโลก พื้นผิวของดาวพุธมีหลุมอุกกาบาตลึกจำนวนมากและถูกปกคลุมด้วยซิลิเกต ในปี 2012 นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานมากมายเกี่ยวกับสารอินทรีย์ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิต รวมทั้งน้ำแข็งในหลุมอุกกาบาต ชั้นบรรยากาศที่เบาบางมากของดาวพุธและการอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ ดาวพุธจึงมีสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ดาวศุกร์และโลกมักถูกเรียกว่าฝาแฝด เนื่องจากมีขนาด มวล ความหนาแน่น องค์ประกอบ และแรงโน้มถ่วงใกล้เคียงกัน ดาวศุกร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่2ในระบบสุริยะ เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีดวงจันทร์บริวาร ดาวศุกร์มีบรรยากาศที่หนาทึบและเป็นพิษ เต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่า 96% กับเมฆของกรดซัลฟูริก ชั้นบรรยากาศที่หนาทึบของมันดักจับความร้อนทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทำให้ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ แม้ว่าดาวพุธจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด อุณหภูมิบนดาวศุกร์สูงมากประมาณ 460 องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนเกินพอที่จะละลายตะกั่วได้ ยานอวกาศจะอยู่ได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากลงจอดบนดาวศุกร์ก่อนที่จะถูกทำลาย โลกซึ่งเป็นบ้านเกิดของเราเป็นสถานที่เดียวที่เรารู้จักจนถึงขณะนี้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ นอกจากนี้ยังเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีน้ำเหลวอยู่บนพื้นผิว น้ำครอบคลุมประมาณ 71% ของพื้นผิวโลก โลกเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดและมีความหนาแน่นที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ชั้นใน 4 ดวงที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่มีองค์ประกอบเป็นโลหะและหิน บรรยากาศของโลกแตกต่างจากดาวเคราะห์ดวงอื่นอย่างสิ้นเชิง โดยมีออกซิเจนอิสระ 21% ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 4 จากดวงอาทิตย์ มีดวงจันทร์ 2 ดวง เป็นดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยฝุ่น มีอากาศหนาวเย็นและมีชั้นบรรยากาศเบาบางมาก ดาวอังคารมีลักษณะพื้นผิวเป็นหลุมอุกกาบาตเหมือนที่ปรากฏบนดวงจันทร์ และมีภูเขาไฟ หุบเขา ทะเลทราย ตลอดจนน้ำแข็งที่ขั้วดาวเหมือนที่ปรากฏบนโลก ดาวอังคารมักถูกเรียกว่าดาวแดง เพราะมีออกไซด์ของเหล็กดาษดื่นบนพื้นผิวทำให้มีสีออกแดงเรื่อ ดาวเคราะห์ประเภทที่ 2 คือดาวก๊าซยักษ์และดาวน้ำแข็งยักษ์ ดาวก๊าซยักษ์หรือบางครั้งเราเรียกว่าดาวเคราะห์โจเวียน หรือดาวเคราะห์ชั้นนอก เป็นกลุ่มดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่มีมวลมาก ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา มีรัศมีเกือบ 11 เท่าของขนาดโลก มีดวงจันทร์ที่รู้จัก 79 ดวง องค์ประกอบของดาวพฤหัสบดีคล้ายกับดวงอาทิตย์ โดยส่วนใหญ่เป็นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม ลึกลงไปความดันและอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นบีบอัดก๊าซไฮโดรเจนให้เป็นของเหลว สิ่งนี้ทำให้ดาวพฤหัสบดีประกอบด้วยมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งเป็นมหาสมุทรที่มีไฮโดรเจนเหลวแทนที่จะเป็นน้ำ ดาวพฤหัสบดีมีแกนกลางเป็นวัสดุแข็งขององค์ประกอบที่ไม่แน่ชัด แกนกลางของมันถูกล้อมรอบด้วยชั้นของไฮโดรเจนโลหะ ชั้นต่อมาเป็นชั้นของไฮโดรเจนเหลวและฮีเลียมเหลว และในที่สุดก็เป็นชั้นนอกที่เป็นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม แม้จะมีขนาดใหญ่แต่ดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเคราะห์ที่หมุนรอบตัวเองเร็วที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ใช้เวลาเพียงประมาณ 10 ชั่วโมงในการหมุนอย่างสมบูรณ์ การหมุนอย่างรวดเร็วของดาวพฤหัสบดีทำให้เกิดสนามแม่เหล็กอันทรงพลังของดาวเคราะห์ ในฐานะที่เป็นดาวก๊าซยักษ์ ดาวพฤหัสบดีไม่มีพื้นผิวที่แท้จริง เนื่องจากองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นก๊าซและของเหลว ทำให้ยานอวกาศไม่มีที่ให้ลงจอดบนดาวพฤหัสบดีทำได้เพียงบินผ่านดาวพฤหัสบดีเพื่อการสำรวจ มีการส่งยานอวกาศทั้งหมด 9 ลำไปสำรวจดาวดวงนี้ ดาวเสาร์มีรัศมีประมาณ 9 เท่าของโลก ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ 82 ดวง มีขนาดตั้งแต่หลายสิบเมตรไปจนถึงขนาดมหึมาซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าดาวพุธ ลักษณะเด่นของดาวเสาร์คือมีวงแหวนขนาดใหญ่ประกอบด้วยอนุภาคน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่ โดยมีเศษหินและฝุ่นจำนวนน้อยกว่า ซึ่งยังคงเป็นปริศนาของวงการวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการก่อตัวของพวกมัน อย่างไรก็ตามอนุภาคดังกล่าวเชื่อว่าเป็นเศษเล็กเศษน้อยที่หลงเหลือจากดาวหาง ดาวเคราะห์น้อยหรือดวงจันทร์ที่แตกเป็นเสี่ยงๆ ดาวเสาร์มีองค์ประกอบที่คล้ายกับดาวพฤหัสบดีซึ่งก็คือไฮโดรเจนและฮีเลียม มีแกนกลางของเหล็กนิกเกิลและหิน แกนกลางของมันถูกล้อมรอบด้วยชั้นของไฮโดรเจนโลหะ ชั้นต่อมาเป็นชั้นของไฮโดรเจนเหลวและฮีเลียมเหลว และในที่สุดก็เป็นชั้นนอกที่เป็นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม ดาวเสาร์มีสีเหลืองอ่อนเนื่องจากผลึกแอมโมเนียในบรรยากาศชั้นบน ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีความหนาแน่นเฉลี่ยน้อยกว่าน้ำ หรือประมาณ 0.70 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ดาวยูเรนัส หรือดาวมฤตยู เป็นดาวน้ำแข็งยักษ์เส้นผ่านศูนย์กลางของมันใหญ่กว่าดาวเนปจูนเล็กน้อยประมาณ 4 เท่าของโลก สิ่งที่ผิดปกติเกี่ยวกับดาวยูเรนัสคือมันหมุนตามเข็มนาฬิกาจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก จึงหมุนสวนทางกับดาวเคราะห์ดวงอื่น ดาวเคราะห์อีกดวงที่หมุนแบบนี้คือดาวศุกร์ และเช่นเดียวกันกับดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดีและดาวเนปจูน ดาวยูเรนัสมีระบบวงแหวนและดวงจันทร์จำนวนมากตามข้อมูลของนาซาดาวเคราะห์ดวงนี้มีดวงจันทร์ 27 ดวง ยาน Voyager 2 ของนาซาเป็นยานอวกาศเพียงลำเดียวที่บินเข้าใกล้ดาวยูเรนัส ยังไม่มียานอวกาศใดโคจรรอบดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลดวงนี้เพื่อศึกษาในระยะใกล้ โครงสร้างของดาวยูเรนัสประกอบด้วย 3 ชั้น มีแกนกลางขนาดเล็กเป็นหินล้อมรอบด้วยชั้นน้ำแข็งร้อน ซึ่งเป็นน้ำแช่แข็งที่สามารถแข็งตัวได้ที่ความร้อนหลายพันองศา มีองค์ประกอบของน้ำ แอมโมเนีย และมีเทน บรรยากาศชั้นนอกประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมเช่นเดียวกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ แต่มีก๊าซมีเทนด้วย ก๊าซมีเทนทำให้ดาวยูเรนัสเป็นสีน้ำเงิน ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่เย็นที่สุดในระบบสุริยะ แม้ว่าดาวเนปจูนจะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุด อุณหภูมิต่ำสุดของชั้นบรรยากาศของดาวยูเรนัสคือ -224 องศาเซลเซียส ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ 8 และอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และเป็นดวงแรกที่ถูกทำนายโดยใช้คณิตศาสตร์ก่อนการค้นพบ ดาวเนปจูนเป็นหนึ่งในสองดาวน้ำแข็งยักษ์ในระบบสุริยะชั้นนอก ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงิน มืด เย็น และมีลมแรงมาก ดาวเนปจูนมีวงแหวนและมีดวงจันทร์ขนาดเล็ก 14 ดวง บรรยากาศชั้นนอกของดาวเนปจูนประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจน ฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ แต่มีก๊าซมีเทนที่ดูดซับแสงสีแดงทำให้เป็นสีน้ำเงินเข้ม ภายใต้บรรยากาศเป็นชั้นเมนเทิลที่มีองค์ประกอบของน้ำ แอมโมเนีย และมีเทน ซึ่งถูกบีบอัดด้วยแรงกดดันที่รุนแรงจึงกลายเป็นสถานะกึ่งของแข็ง ด้วยเหตุนี้เราจึงเรียกดาวเนปจูนว่าเป็นดาวยักษ์น้ำแข็ง ยานอวกาศ Voyager 2 ของนาซาเป็นยานอวกาศเพียงลำเดียวที่ได้เยี่ยมชมดาวเนปจูนอย่างใกล้ชิดในปี 1989 มีดวงจันทร์ที่รู้จักมากกว่า 200 ดวงในระบบสุริยะของเรา นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าดวงจันทร์เป็นลูกของโลก ในช่วงเวลาที่โลกก่อตัวขึ้นเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อน ดาวเคราะห์ขนาดเล็กอื่นๆก็เติบโตขึ้นเช่นกัน หนึ่งในดาวเคราะห์ขนาดเล็กเหล่านี้ที่มีขนาดประมาณดาวอังคารซึ่งถูกตั้งชื่อว่า TR พุ่งชนโลกในช่วงปลายกระบวนการการเติบโตของโลก ซึ่งพัดเอาเศษหินออกมา เศษชิ้นส่วนนั้นเข้าสู่วงโคจรรอบโลกและรวมตัวกันเป็นดวงจันทร์ แกนส่วนในของโลกประกอบด้วยเหล็กเป็นส่วนใหญ่แต่ดวงจันทร์ไม่มี นี่เป็นเพราะธาตุเหล็กของโลกได้เกิดขึ้นในแกนกลางแล้วก่อนเวลาที่มีสิ่งพุ่งชนโลก ดังนั้นเศษเล็กเศษน้อยที่ปลิวออกมาจากโลกจึงไม่มีธาตุเหล็ก โลกมีความหนาแน่นเฉลี่ย 5.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ดวงจันทร์มีความหนาแน่นเพียง 3.3 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เหตุผลก็คือดวงจันทร์ไม่มีแกนกลางที่เป็นธาตุเหล็ก หินบนดวงจันทร์ที่นักบินอวกาศอพอลโลนำกลับมาแสดงให้เห็นว่าดวงจันทร์มีองค์ประกอบของออกซิเจนไอโซโทปเหมือนกับโลก ในขณะที่หินของดาวอังคารและอุกกาบาตจากส่วนอื่นๆของระบบสุริยะมีองค์ประกอบของออกซิเจนไอโซโทปที่แตกต่างกัน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าดวงจันทร์มีรูปแบบของสสารที่ก่อตัวขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียงของโลก ดาวเคราะห์น้อยคือโลหะและหินอวกาศขนาดเล็กซึ่งรวมอยู่ด้วยกันจำนวนหลายพันล้านก้อนในระบบสุริยะและโคจรรอบดวงอาทิตย์ เรียกบริเวณที่ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่โคจรอยู่ว่าแถบดาวเคราะห์น้อย ซึ่งอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์น้อยถูกสันนิษฐานว่าก่อตัวพร้อมๆกับดาวเคราะห์ทั้งหลายในระบบสุริยะเมื่อ 4,600 ล้านปีที่ผ่านมา ดาวเคราะห์น้อยจึงเปรียบเสมือนฟอสซิลของระบบสุริยะ พวกมันคือวัตถุที่ไม่สามารถรวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ได้ระหว่างการก่อกำเนิดระบบสุริยะ เนื่องจากถูกรบกวนโดยแรงโน้มถ่วงมหาศาลของดาวพฤหัสบดีซึ่งอยู่ใกล้เคียง สภาพของมันจึงไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ระบบสุริยะกำเนิดขึ้นมา บริเวณที่อยู่เลยวงโคจรของดาวเนปจูนออกไปที่ด้านนอกระบบสุริยะรอบนอก เป็นแผ่นดิสก์ลักษณะคล้ายกับแถบดาวเคราะห์น้อยแต่มีขนาดใหญ่กว่าหลายเท่า เรียกว่าแถบไคเปอร์หรือไคเปอร์เบลต์ เช่นเดียวกับแถบดาวเคราะห์น้อย แถบไคเปอร์ส่วนใหญ่ประกอบด้วยวัตถุขนาดเล็กหรือสิ่งที่หลงเหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะ ในขณะที่แถบดาวเคราะห์น้อยประกอบด้วยหินและโลหะเป็นหลัก แต่ในวัตถุแถบไคเปอร์ส่วนใหญ่ประกอบด้วยสารระเหยเย็นที่เรียกว่าน้ำแข็ง เช่นมีเทน แอมโมเนีย และน้ำ แถบไคเปอร์เป็นที่อยู่ของดาวเคราะห์แคระที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ 3 ดวง ได้แก่ดาวพลูโต ดาวเฮาเมอา และดาวมาคีมาคี นอกจากนั้นยังเป็นที่อยู่ของดาวหางมากกว่า 1 ล้านล้านดวง อย่างไรก็ตามมวลที่คำนวณได้ของวัตถุทั้งหมดในแถบไคเปอร์ไม่เกิน 10% ของโลก แถบไคเปอร์มีอากาศที่หนาวเย็นมากเนื่องจากอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มาก วัตถุในแถบนี้ใช้เวลาประมาณ 200 ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ครั้งเดียว เมฆออสเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลที่สุดในระบบสุริยะของเรา เป็นเปลือกทรงกลมขนาดยักษ์ที่ล้อมรอบดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์และวัตถุแถบไคเปอร์ มันเหมือนกับฟองสบู่ขนาดใหญ่รอบๆระบบสุริยะของเรา วัตถุในเมฆออสคือเศษซากอวกาศที่เหลือจากการสร้างดาวเคราะห์ เป็นก้อนน้ำแข็งขนาดเท่าภูเขาและบางครั้งก็มีขนาดใหญ่กว่า โดยโคจรรอบดวงอาทิตย์ของเราไกลถึง 1.6 ปีแสง เมฆออสเป็นขอบเขตของอิทธิพลความโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ ทั้งเมฆออสและแถบไคเปอร์เป็นแหล่งกำเนิดของดาวหางในระบบสุริยะที่ประกอบด้วยน้ำแข็งและฝุ่น มีส่วนที่ระเหิดเป็นแก๊สเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว